RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
สารคดีตอน พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ข้าพเจ้าขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจักยอมตายเพื่ออิสรภาพและความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้าจักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้าจักเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้าจักรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสียงที่เปล่งออกมาด้วยความพร้อมเพรียง แสดงถึงความมุ่งมั่น ศรัทธา และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเหล่าทหารทุกนาย ที่พร้อมจะถวายราชกิจด้วยความจงรักภักดีเสมอมา การปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล เป็นประจักษ์พยานว่าทุกคำสัตย์ที่เปล่งออกมานั้น เปรียบดั่งได้ถวายคำมั่นสัญญา ที่แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อองค์จอมทัพไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่กองทัพบกและเหล่าทหารทุกนายพึงปฏิบัติ ในการพิทักษ์ ปกป้อง และเทิดทูนไว้ด้วยชีวิต ตราบจนสิ้นลมหายใจ เบื้องหน้าแถวทหาร คือธงชัยเฉลิมพล ที่ปลิวไสวตามแรงลม ธงที่เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นจอมทัพไทย เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหารหาญ ในยามที่ต้องรบทัพจับศึก ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทย โดยแต่เดิม พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน จะกระทำในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี เนื่องจากวันดังกล่าว เป็นวันกองทัพไทย และในวันดังกล่าว ทหารใหม่ได้ฝึกเสร็จสิ้นแล้วตามหลักสูตร พร้อมที่จะทำการรบได้ นอกจากนี้ยังเป็นวันระลึกถึงวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี ได้รับชัยชนะต่อข้าศึก ซึ่งต่อมาเมื่อนักประวัติศาสตร์ได้ตรวจสอบวันกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใหม่ จึงพบว่าวันกระทำยุทธหัตถีที่ถูกต้องนั้น ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กองบัญชาการทหารสูงสุด จึงมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันกองทัพไทย มาเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีแทน โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลนั้น จากหลักฐานพบว่ามีขึ้นครั้งแรกวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดขึ้นที่พระลานพระราชวังดุสิต ในครั้งนั้นเป็นการประกอบพิธีของหน่วยทหารบก ทหารรักษาวัง และทหารเรือที่ประจำอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานพิธีสวนสนามครั้งนี้ เมื่อวันนี้มาถึงทหารไทยทุกหมู่เหล่าต่างรู้ถึงความสำคัญของวันนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก โดยจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนำเหล่าทหารปกป้องแผ่นดิน นับเป็นการยุทธที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนหลายเหตุการณ์ที่บูรพกษัตริย์และบรรพชนทหารกล้าได้แสดงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกของชนรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้ กองทัพไทยจึงได้กำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก โดยในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกได้จัดพิธีทางศาสนาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษและวีรชนทหารกล้าที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติในสมรภูมิรบต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและพิธีถวายราชสักการะแด่บูรพกษัตริย์ณพระบรมราชานุสาวรีย์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศและที่สำคัญในวันนี้ผู้ที่บรรจุรับราชการทหารใหม่ทุกนายจะร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลซึ่งแสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติด้วยความทุ่มเทเสียสละซึ่งจะจัดพิธีโดยพร้อมเพรียงกันณมณฑลทหารบกทั่วประเทศ